เปลี่ยนไปอะแต่ตัวพี่วามนเองเขาก็ตั้งหน้าตั้งตาอยู่ในสิ่งที่เขาทำเขาก็มีเหตุผลของเขาเนาะแต่เราอะความรักของเรามันไม่ใช่เขาแล้วไงมันคือลูกเป็นลูกอย่างแรกแล้วทีนี้ก็เป็นลูกเป็นหลังหทุกคนก็จะคือหละคนอาจจะคิดว่าเป็นคนที่ฆ่าลูกเพื่อให้ชูขึ้นบันลังแต่ภาคนี้เป็นคนที่เลือกลูกเอาไว้แต่ด้วยเหนนตุผลต่างๆนานามันเลยกานว่าลูกเราต้องเสียลูกไปแต่คนไม่ยากเลย หังครอบครัวชอบอะค่ะชอบอยู่แล้วเราถึงวัยแล้วเหรออยากเป็นแม่ขงครอบครัวไม่รู้สิใหม่ก็มีลูกสี่คนแล้วตอนเนี้ยใช่ไหมใหม่ก็มีลูกในค่ายดังนั้นมันเหมือนแบบเราชอบอยู่กับเด็กด้วยค่ะชอบเห็นเด็กๆชอบเล่นกับเด็กก็ก็ดีอะค่ะแสดงว่าเราดูแล้วนเทอร์เน็ี่เราแม่ของเรามีตรงนั้นต้องให้คนดูดูว่าแบบว่าใหม่พอจะเป็นแม่ที่อบอุ่นได้หรือเปล่าเรื่องนี้มีลูกสามคนนะคะอินเตอแฝดอีกก็เยอะเหมือนกัน ใช่ค่ะก็รู้สึกว่าแม่อยู่ไ,ได้ไปฉายที่เวียดนามฉายที่จีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจมากอยากทุกคนได้ดูไทยคอนเทนต์แล้วก็ประเพณีไทยวัฒนธรรมไทยของเราได้ไปไกลๆคล้องเรียบแล้วตอนนี้อุ๊ยเอาเริ่มจากเริ่มจากแบบว่าไม่เกิดอะไรขึ้นสำหรบับมันรู้สึกว่ามันต้องถึงเวลาสักทีได้ค่ะก็ถ้าพูดถึงเรื่องของคล้องอะไรอย่างเงี้ยนคะคะก็คือมันเริ่มมาจากเ,าเรื่องของน้องแมวเนาะทารุณกรรมสัตว์อะไรอย่างเงี้ยทอแล้วก็ทรมานสัตว์ซึ่งมันเริ่มมาจาก มันกลายเป็นว่าทุกคนก็เริ่มเอาใหม่ไปแขนแล้วก็เอาใหม่ไปว่าในโซเชียลต่างๆมากมายซึ่งใหม่เองก็อยู่มาเป็นสิบีใหม่ไม่เคยคิดที่จะทําเลยค่ะไม่เคยคิดที่จะทาเลยแต่ว่าเรื่องนี้มันเหมือนแบบคนรอบข้างเราขอให้พิจารณาว่ามันถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่เราควรจะมาปกป้องตัวเองเพราะว่าเรื่องนี้มันอาจจะคือมันไม่ได้เกี่ยวกับใหม่เลยเนาะใหม่ไม่ได้เป็นคนจ้างใหม่ไม่ได้อยู่ในซีนใหม่ไม่ได้ไม่ได้ไปทําอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอคุณเอาใหม่มาแขนปุ๊บแล้วก็กลายเป็นว่า ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตไมหมแค่อยากจะบอกว่าใช่ค่ะทุกคนมีอดีตที่เคยผิดพลาดเราย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แต่เราสิ่งหนึ่งที่เราทําได้คือเรียนรู้ไม่ทําผิดอีกแล้วปรับปรุงตัวเองมากขึ้นไม่ไม่อยากให้เอาใหม่มาเคี่ยนตีทุกๆครั้งที่ใหม่ล้มจะต้องเอาเรื่องทุกเรื่องมาแล้วเคี่ยนตีใหม่ให้ใหม่ให้ใหม่ล้มจนใหม่ใหม่รู้สึกว่าต้องเคี่ยนตีถึงขนาดไหนความผิดที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตมันถึงจะหายไปเหมือน,นเหมือนคราวนี้ใหม่บอกทั ผลที่จะย้อนธุรกิจเป็นสิบปีหรืออะไรอย่างเงี้ยแบะไหนมีไหนมีผลรอบพางเชิงดิวแต่ว่าดูเหมือนเขาจับเราไปเป็นสนนอารมณ์ของเขาที่จริงตอนที่เราสมัครมาเป็นนักแสดงค่ะไม่เชื่อว่าเราสมัครมาเพื่อที่จะแสดงหาเงินสร้างรอยยิ้มเนาะแต่ในใบสมัครเรามันไม่ได้มีเขียนว่าเราพร้อมมอบชีวิตให้คุณด่าเราได้เนาะเราก็ไม่ได้คือเป็นคนของประชาชนทำผิดก็ควรจะได้ยอมจะได้อะไรทำผิดก็มีสิทธิ์เรียกถูก ติเตือน,อนถูกว่าได้แต่ถ้ามันเกินกว่าสิ่งที่มันจําเป็นมันกระทบจิตใจใหม่ก็อยากจะพูดแทนตัวนิวเจเนอเรชั่นตัวน้องๆด้วยคนที่ยังไม่มีภูมิต้านทานเขาต้องมาเจอเขาจะรู้สึกยังไงขนาดใหม่อยู่มานักอ่านแล้วใหม่ยังเป๋เลยอะค่ะเป๋แบบ,แบบอย่างเงี้ยเลยอะค่ะไม่เป๋อ่ะยังอันไหนที่มังรู้สึกว่ามันหนักสุดเป๋เลยม,เเมัน<ม>เยอะนะอันไหนอันนี้รู้สึกว่าหนักสุดแล้วนี่น่าจะใหม่อันนี้หนักสุดช่องนี้ เรื่องอย่างที่สิว่าหมดกวามขอสิว่าทที่จริงใหม่ฟ้องใหม่ไม่ได้ต้องการคําขอโทษเลยค่ะําขอโทษไม่ไม่ไม,ไม่ไม่สำคัญอะไรกับใหม่เลยแต่ใหม่อยากหาเงินเพื่อไปช่วยเหลือสัตว์นะคะเพราะว่าที่หนักที่ทสุดคือบอกว่าใหม่เห็นด้วยกับการทานใช่ไหมคะแล้วที่ททบ้านใหม่อะมีเป็นกองทัพเลยอะลูกลูกใหม่อะน้องหมาน้องแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าใครยังไม่รู้เนี่ย คือใหม่ทำบุญกับสัตว์เยอะมากแต่ใหม่อาจจะไม่ได้โพสตบอกหรือใหม่อาจเวลาใหม่ทำบุญใหม่ไม่ได้บอกทุกคนหรอกว่าเราทำบุญกับอะไรบ้างที่บ้านใหม่มีแมวดำนะแม่ใหม่เลี้ยงอยู่แต่ทุกคนก็คือไม่รู้ไงก็แต่พอมาว่าว่าว่าเราแบบโอ้เราเห็นด้วยกับการนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเราก็ควรจะทำอะไรและอีกอย่างหนึ่งโปรเจกต์เนี้ยเป็นโปรเจกต์ที่ใหม่ภาคภูมิใจและใหม่เห็นเพื่อนใหม่ทุกคนตั้งใจทำมากและการที่มาเห็นแบบขอโทษเล็บเฟอร์ถึงฟิล์มที่ต้องมาเสียดตา กับเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบตอนที่ใหม่ดูใหม่รู้สึกว่า mm hmm. ต้องใหม่เข้าใจเขา,ว,าว่าการที่เป็นนักแสดงการที่ได้โปรเจกต์ดีๆมาทําแล้วมันต้องมาเจออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากโดนแล้วเราก็รู้สึกสงสาร mm hmm. เพื่อนเราโงสาแเราก็เลยต้องต้องปรเทคตัวเองและปรเทคนักแสดงทุกคนให้ได้เพื mm ่อ hmm. ให้แม่อย mm ู hmm. ่ยังยังดําเนินต่อไปแล้วก็คนได้ดูผลงานของพวกเราค่ะ mm hmm. ก็คิด คือถ้าในเรื่องอะค่ะในเรื่องนักแสดงทุกคนที่น่าจะเป็นเป้าสนามอารมณ์หรือเป้าที่โดนด่าได้ง่ายสุดก็คงจะเป็นใหม่ใหม่ก็เป็นอย่างนี้มาตั้งนานละไหนรู้ว่าใหม่เวลาคนด่าใหม่จะมีความสุขหรืออะไรใหม่ใหม่เข้าใจแต่ว่าใหม่แค่รู้สึกว่าถ้าด่าได้แต่อย่ากระทบงานค่ะเป็นแค่เพราะว่าเราไม่เคยตอบโต้เขาเลยเขาเลยรู้สึกว่าหมจจะโม้เาใช่ใหม่ชิวแนใหม่ชิวใหม่เจอมาเยอะใหม่ใช้ความนิ่งอะไรอย่างงี้ค่ะครั้งนี้ก็ครั้งนี้ครั้งนี้ก็ลองลองดูค่ะลองลอง จะช่วยเหลือสัตว์ได้หลายตัวแล้วต้นเราแล้วมีแบบว่ากลับตัวไหมกลับแบบพี่เจมอ๋อพี่เจมฝากบอกว่ามีอะไรโทรหาพี่นะเขาบอกเขาบอกหนูร้อนหนูวันนี้มาเจอสื่อค่ะพี่หนูควรตอบยังไงบ้างอะไรเงี้ยเราก็จะดูในน้องตอบยังไงให้สวยเนาะเยอะมากแล้วเยอะไหมหลายคนอยม่คนหลายคนอยู่ค่ะที่แปะแปะไว้นั่นคือแค่หนึ่งในเขาไหร่แต่เขาลบเขาลบนต่เราแคปพันแล้ว คือใหม่อะโพสถามถุกใหม่ใหม่โพสใช่ไหมคะพอโพสปุบอะวันนั้นวันนั้นผู้ช่วยใหม่บอกว่าแอคระเบิดันหลายแอคมากเลยค่ะแล้วคนก็ออกมาขอโทษกันก่อนอนะไรเงี้ยใหม่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทาบุญช่วยเหลือสัตว์กันพี่ถามในพี่ถามในใบแจ้งในใบแจ้งความสรุปว่ามันฟ้องในคอมม์ก็เลยนโพสว่าอะไรอะมันมีมหลายคํามากค่ะใช่เพราะว่าคนที่ที่ใหมโ่โพสอะคนก็เลยบอกว่ามันคือความอะไรยังไงมันเบาเกินไปคือใหม่ไม่รู้เรื่องของกฎหมใช่ใหม่ก็เลยเนี่ยค่ะใหม่ก็เลยถาม มัยก็เลยบอกให้ถามถามทนายเออให้ถามพี่เจมเลยว่าพี่เจมทําคดีให้ใหม่ยังไงแล้วก็เหมือนแบบในรูปแบบของข้อความเอาข้อความไหนบ้างแต่ที่จริงอะทุกคนถ้าเข้าไปอ่านอะมันเกินจะบรรยายจริงจริงซึ่งแต่ว่ามันไม่ได้มีแค่ข้อความนะที่ใหม่โพสไปจักความใบเดียวแต่มันมีหลายใบมันน่าจะค่ะแต่หนูก็ไม่ค่อยได้ไปลงใช่หนูไม่ค่อยได้ลงดีเทลเพราะว่าหนูว่ากลัวว่าหนูเสียิทธิ์ทีนะใหม่ทราบใช่ไหมพอแบบโพสไปลวคนก็ไป ที่พี่ฟังว่ามันพร้องได้เหรอมันผิดจริงหรอมันใช่ใช่ค่ะหนูก็เห็นอยู่เหมือนกันค่ะคก็กดีอะเป็นเคสตาดีกันไปแต่ว่ามันมีหนักกว่านั้นที่เราไปแจ้ สมาชิกใหม่่อเเรื่อยๆค่ะเรื่อยๆเปดรับเรื่อยๆค่ะเรื่อยๆเพราะว่าหนูว่าอยากหนูอยากได้เงินไปช่วยน้องแมวน้องหมาค่ะเพราะว่าเขตเนี้ยที่เราโดนแวน่ะมันเกี่ยวกับน้องแมวน้องหมาเผื่อเราจะได้ช่วยได้อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเรารู้ว่าเราเจ็บจากสิ่งนี้เราเจ็บจากการที่คนมาบอกว่าเราเห็นด้วยกับสิ่งนี้ซึ่งใหม่บอกว่าหม่ไม่เห็นด้วยนะคะเหม่ไม่เชื่อพอสิ่งมันแตกเสร็จคนก็เลยบอกว่าจะฟ้องเรากลับ ได้ได้เอามาเลยจริงๆจ้ไปคุยกับพี่เจมไปว่าในกรณีเนี้ยไม่ได้คุยเลยค่ะไม่ไม่ไม่โอเคมากทําอะไรกับใหม่ก็ได้เลยค่ะใหม่โอเคมากเ<ไ>ป<ม>กพรอมตั้งเรืเ่องเลยใหม่ก็ต้องพร้อมค่ะเพราะว่าอยู่ตรงนี้เนาะแล้วเราทาทาชีวิตอย่างถูกต้องอะมา,มาแล้วเราก็มุ่งหน้าทําสิ่งที่ถูกต้องดังนั้นเราเราไม่มีอะไรจะต้องกลัวไม่มีอะไรที่ต้องเสียเราการที่คนมาด่าเราแล้วเขาเขาถูกก็น่าจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้ากับสังคมเหมือนกันนะคะที่แบบ โดนด่าแล้วยังโดนโดนบอกว่าเหมือนคนจะ encourage ให้คนด่ากันมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเราะนว่นสอวราว่าซีของใหม่คืออะไรนะวันนี้ไม่เป็นใหม่จากวิวาวันนี้แฟนๆมั้งคะถ้าไม่มีแฟนๆหนูก็คงไม่ไม่ถ่ายหนังไม่ถ่ายละคร เด่ไหม่ล่ะอ่าไปเรื่อยๆครัไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแต่ข้ามาใจพี่ตือมาเต็มหมดกันเนาะพี่ใหม่เลยหล่อลู้เดี๋ยวเราก็เจอกันอีกนะเอาอีกแล้วจิ๋มบอกเอกนมสวัสดีพี่ใหม่นะคะเจอกันเจนสั้นจิตลงจิ๋อัน่คสองหนสองไม่จะอม่เสร็ เพิ่เข้ามาค่ะไม่ค่ะอน้องใหม่เดี๋ยวไม่อยากไม่ห้มายไม่ได้ยก่อนไม่ใช่ค่ะข้านตกันน้ำหนึ่งสวยมาก